นานปาดน้ำตาปาดความคืนคม
เผยหน้าที่ Strategist ของสมเด็จพระราชินี พระภารกิจสำคัญบนเรือใบค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่ นาทีซึ่งเป็นเวลาของราชอาณาจักรสเปนค่ะ ซึ่งก็จะช้ากว่าเวลาของประเทศไทยเนี่ย ห้า ชั่วโมงนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน ไปยัง The Sailing Lounge Tent ณ ท่าเรือ Puerto Portals เพื่อทรงร่วมพิธีปิดการแข่งขันแล้วก็ประกาศรางวัลผู้ชนะเลิศการแข่งขันในรายการแข่งขันเรือใบ รายการ Puerto Portals ห้าสิบสอง ค่ะ การนี้ทรงเป็นตัวแทนของคณะผู้จัดงาน พระราชทานรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันให้แก่ทีม Gladiator จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรกับทีมวายุในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ก็จะจัดทั้งหมด ห้า วันด้วยกันนะคะแบ่งออกเป็น สิบ เรสค่ะ แล้วก็จะเอาคะแนนเนี่ยมารวมกัน นอกจากการแข่งขันจะเต็มไปด้วยความดุเดือดแล้วนะคะ ยังต้องต่อสู้กับอุปสรรคทางธรรมชาติค่ะ โดยเฉพาะวันสุดท้ายค่ะ มีรายงานว่ามีคลื่นลมแรง แล้วก็ทีมวายุเนี่ยก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดีตลอดการแข่งขันเลยค่ะ ภายหลังการจบการแข่งขันเนี่ย ซึ่งหลายคนนะคะก็อาจจะสงสัยว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีของเราเนี่ยทรงร่วมเข้าแข่งขันแล้วทำอะไรบ้างนะคะ ในรายงานค่ะก็เปิดเผยว่าภายหลังการจบการแข่งขันในทุกๆวันนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมประชุมวางแผนกับทีมวายุค่ะ เพื่อวิเคราะห์ถึงปัญหาและปรับกลยุทธ์วันต่อวัน นางสาวนพเก้าภูลพัฒน์นะคะ หนึ่งในสมาชิกทีมเรือวายุนะคะ ซึ่งได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ ซึ่งเธอเองเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่เป็น Strategist ค่ะ ร่วมกันกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดการแข่งขันทั้ง ห้า วันนี้นะคะ เธอเล่าไว้ค่ะว่าพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในการทรงเรือใบมาก เพราะทรงใช้ทักษะพิเศษของความเป็นนักบินในการพยากรณ์ท้องฟ้าค่ะ จึงทำให้สามารถคำนวณทิศทางลมซ้ายขวาในแต่ละวันได้อย่างแม่นยำ อันจะส่งผลสำคัญในการเลือกใบเรือที่จะใช้แข่งขันให้เหมาะสมในแต่ละวันด้วยค่ะ แต่ด้วยการแข่งขันที่ก็มีขึ้นหลายวันค่ะคุณผู้ชม สมาชิกหลายคนเนี่ยก็มีบ้างนะคะที่มีความท้อถอย พระองค์ก็จะทำหน้าที่ทุกหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ซึ่งสมาชิกเนี่ยพอเห็นพระองค์ท่านสู้ไม่ถอย ก็จะมีกำลังแรงใจต่อสู้อย่างแข็งขันเช่นกันค่ะ หรือแม้แต่ในแต่ละวันในการกำหนดทิศทางลมเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ ก็จะส่งให้กำลังพระทัยสมาชิกทุกคนค่ะว่า สู้ๆ ไม่เป็นไร เราต้องทำได้ เรื่องราวเหล่านี้เองค่ะ คุณผู้ชมเรานำเสนอนะคะ เพื่อให้ได้ทราบข้อมูลว่าที่เคยมีคนในโซเชียลพยายามที่จะบิดเบือนให้ร้ายแล้วก็สร้างความแตกแยกนะคะว่าพระองค์อาจจะทรงแข่งแค่วันเดียวหรือเปล่า อันนี้นะคะไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าก็เห็นแล้วว่าพระองค์ท่านอยู่ตลอดจนจบการแข่งขันค่ะ ซ้ำพระองค์ยังเป็น Strategist นะคะ หรือเป็นตำแหน่งสำคัญของทีมวายุเลยทีเดียวค่ะ วางแผนกลยุทธ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ พระองค์ท่านยังทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในระดับโลกค่ะ ทรงเป็นพระราชินีที่สง่างามคล่องแคล่วร่วมสมัย และยังทรงเข้าร่วมแข่งขันอย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ ท่ามกลางนักแข่งนานาชาติ ที่ล้วนก็เป็นนักกีฬาเรือใบระดับโลกทั้งสิ้นค่ะ